เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับทีมลงดันเนาะนะฮะชั้น 10 นะครับของซามูไรนะครับว่าใช้ทีมอะไรนะครับใครที่มีทีมแบบนี้ก็ auto ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวเราไปใช้ทีมพีชกันเหมือนเดิมนะรอบนี้นะครับแล้วก็ผมปรับ rune มาแล้วนะ สำหรับนะฮะตัวของ กิมริปเปอร์ไฟนะครับมา เดี๋ยวก็น่าจะเป็นผัวน้ำนะครับผมแล้วก็ เดแอดลมนะครับ นี่ทีมคลาสสิกของเรานะครับ แล้วก็นะครับ จะเป็นพระดินแสงเนาะแล้วก็แม่มดนะครับ ใช่ไหม โอเคประมาณนี้นะครับทีมที่ใช้ลงเนาะ นะครับผมก็มีนะครับผัวน้ำเอาไว้แช่นะครับตัวนี้สำคัญมาก นะครับหลายๆคนถ้าเกิดใครมีเนี่ยปั้นได้เลยเนาะรูนก็ประมาณนี้นะครับใส่เป็น speed ที่พีแม่นยำนะครับ หรือว่าใครจะใส่เป็น rune เป็น HP ก็ได้แล้วช่อง2เน้นแม่นเยอะๆนะแต่ถ้าเกิดว่าทำแม่นเบอร์6อาจจะทำง่ายเนาะนะครับส่วนอันนี้ผมใส่คู่นี้มาช่วยด้วยนะในการลงดันนะครับ2เซตก็ได้แม่นอีก 10% นะครับ ก็จะเป็น speed นะครับผม HP แล้วก็ HP แล้วก็แม่นยำนะครับนี่ใส่มานะครับเป็น extra turn นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่มาอีกเซตหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ย แม่นนะครับแม่น80เนี่ยก็เรียกว่าติดแล้วนะเพราะว่าได้ rune ตรงนี้2เซตก็เป็น 20% นะครับนี่ ก็เป็น นะครับ HP แล้วก็แม่นยำนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเน้นนะครับ แม่นยำเหมือนกันเนาะนะครับผม HP แล้วก็แม่นยำนะครับจะได้ติดดีๆแล้วก็พลาดินแสงนะครับพลาดินแสงก็จะเน้นถึกไปเลยนะครับ rune ก็ธรรมดาทั่วไปนะครับเสริมบ้างไม่เสริมบ้าง ในการลงดันถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเล่น PVP นะสู้กับคนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะต้องแบบแน่นกว่านี้นะต้องเสริมทุกค่านะครับ นะครับทำการแช่ไปครับผมนี่ฮะแล้วก็สาดพิษนะครับ อันนี้ผมทำกิมออกตัวหลังเลยนะครับ ก็จะแรงๆแบบนี้เพื่อนๆนี่นะ นี่ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะก็ตีเก็บ skill นะปล่อยตายได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเลือดครึ่งหลอดเนาะติดพิษ4 stat ยังไงก็ตายนะครับถือว่าเป็นทีมที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีแล้วก็หาง่ายแล้วก็ได้ผลเลยนะไม่ต้องมานั่งตีนั่งฮิวนะครับ ซึ่งนะตัวแม่มดมืดเนี่ยนะครับตอนนี้ใครที่ยังบอกว่าโอ้พี่ไม่มีนะ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับไม่กล้าเลยว่าทีมมันบ้านเหมือนกันเพราะว่าเปิดหาไม่ได้เนาะ ตอนนี้เขามีดันให้ลงแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็คือสามารถนะครับฟาร์ม essence เนาะหรือจะไปที่อาคารสร้างก็ได้ครับแล้วก็ เปิด dungeon นะเปิด dungeon รับขึ้นมานะครับรวมถึงกิมมืดด้วยตัวนี้ดีทั้งคู่นะเก่งคู่เลยนะครับ เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะเรียบร้อย อย่างนี้ก็คือตีธรรมดานะครับตายละนี่นะฮะ คือ monster stat monster 4ดาวต้องเรียนให้ทราบว่านะในเรื่องของ skill นะถ้าเกิดอัพเต็มได้นะเก่งแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นรองแค่5ดาวเรื่องของ stat เท่านั้นนะครับ นี่อันนี้ผมก็ใส่ไว้นะครับนี่ แล้วก็ติดพิษเข้าไปนะครับ skill หนึ่งคือดีมากนะครับส่วนของ ไดแอดนะครับ มอ skill หนึ่งเนี่ยตีแบบ เน้นๆเลยนะครับติดพิษเห็นไหมเรียกว่าเป็นการตีเป้าเดี่ยวคือดีมากนะแนะนำให้ฟิลนะครับฟิลมาเล่นมาใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็คือตายแล้วนะจริงๆไม่ต้องสาด skill 2ก็ได้นะครับ มาถึงตานี้ก็แช่ไว้นะครับแล้วก็ provoke ไว้กันหลุดนะครับเพราะว่ามัน provoke ได้2 turn ถูกไหมนะครับก็ provoke ไว้กันหลุดนะครับแล้วก็ skill ไปก่อนนะ กิมธาตุไฟนะถ้าเกิดว่า skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งฆ่าตายเนี่ยก็จะได้ turn ต่อด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะตายหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอเล่น turn ต่อไปได้เลยนี่นะครับผม ง่ายไหมทุกคน พอทำทีมพิษลงมาแป๊บเดียวเนาะนะครับ ตีมาถึงชั้นนี้แล้วต่อให้แบบ เลือดเยอะแค่ไหนนะครับมอนเนี่ยนอกจากว่า <laughs> มันจะมีบางตัวนะซึ่งทีมพิษเล่นยากนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เจอนะครับก็ใช้ทีมนี้ได้ยาวๆเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนทีมไหมหรือว่าถ้าใครชื่นชอบ ทีมแบบนี้คลิปแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก็ได้นะครับจะได้ว่าไม่ต้องทำทีมใหม่เนาะ นี่สาดเข้าไปครับผม อันนี้ก็ตีเข้าไปนะเรียกว่าเดี๋ยวก็ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ติดพิษเนี่ยตายแน่นอน นะครับด่านบอสแล้วเนาะนะครับด่านบอสก็แช่ลูกน้องไว้ก่อนนะแล้วก็ปั่นรถเกตไปนะครับถ้าเกิดไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะไม่ติดเราก็ provoke ไปเลยนะครับแต่พอดีผมเนี่ยติด extra turn พอดีนะนี่แล้วก็ นะครับติดพิษปึ๊บนะฮะ ห้ามฮิวไปอีกโอ้โหนี่คือพิษลดแล้วนะทุกคนนะ อันนี้คือต้องรอนะรอฝั่งตรงข้ามใช้ skill นะครับ เนี่ยแบบล้นไปแล้วอะก็คือใส่พิษไม่ติดแล้วนะครับ ผมใส่มาตายตัวเองเนาะ ดูถ้าแสงตีนะทุกคนนะ จะได้ตีไหมไม่รู้ถ้าแสงจะได้ตีผมไหมอันนี้ผมไม่ลดเกรดแล้วนะผมรอถ้าแสงตีนะครับ ไม่ตีสักที นี่ไง <laughs> เรียกว่าเขาเดินอีกทีก็ตายแล้วนะครับแบบติดพิษ เยอะมากนะครับผม ภาพอย่างนี้หาดูได้ยากแล้วขออนุญาตแคปรูปนะชึบนะฮะเรียบร้อย เนี่ยนะครับ คือนี่ไม่ต้องตีก็ได้อะหรือว่าตีมันจะจบไปนะมันเลือกอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะเกรดไม่เข้าเทิร์นสักทีนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับง่ายไหมทุกคนใช้เวลาลงนั้นแป๊บเดียวนะครับประมาณถ้าเกิดยิง มาถึงกดตีเลยผมว่าประมาณ5นาทีก็จบแล้วนะครับก็เรียบร้อยนะเคลียร์นะรับของรางวัลไปนะครับของรางวัลเนี่ยก็จะมีในส่วนของนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้มากดรับเนาะในส่วนของการ อันนี้ไม่ใช่นะทุกคนนะมือไปโดนฮะ อันนี้นี่นะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับกิจกรรมตรงนี้เนาะ นะครับก็จะมีสกอร์ให้รับด้วยนี่ผมรับไปแล้วนะครับก็คือเคลียร์ครบ นะครับ ชั้น5ขึ้นไปเนาะก็จะได้สกอร์ส้ม2ใบนะครับประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับส่วนใครยังไม่ได้เลือกเนาะนะครับบอกเลยว่าซามูไรมืดไอ้ซามูไรแสงเอาไป ซามูไรแสงไม่ผิดหวังแน่นอนนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมทำนะครับ ซามูแสงนะ vs ซามูมืดให้ดูนะครับว่าคือ rune แบบ skill เต็มๆนะ rune เดียวกันนะครับตัวไหนแรงกว่ากันนะทุกคนนะจะได้แบบหลายๆคนจะตัดสินใจถูกนะว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นนะครับแล้วก็จะปั้นตัวไหนหรือจะปั้นเลยทั้งคู่ก็ได้นะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม